ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะฮะจะนำเรื่องราวพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังเอามาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะท่านอยากจะทราบเรื่องราวต่างๆพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องพระใน YouTube ในแฟนเพจครับวันนี้เรามีแขกพิเศษรับเชิญครับ ครับสวัสดีครับคุณสุภาวดีตะก้อง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
บอกหน่อยสำนักอยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดชุมพรค่ะ อำเภอเมือง
จังหวัดชุมพรมีมีตำบลไหม
ค่ะอำเภอ ตำบลบาง ตำบลบางหมากค่ะ
บางบางนะเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดสาม ห้าสามเก้า สองเก้าสามสอง
ครับคุณสุภาวดีนี่ก็เป็นเจ้าแม่สายมูที่เปิดสำนักใช้ชื่อสำนักอะไรครับ
บ้านมหาทรัพย์ค่ะ
บ้านมหาทรัพย์นะก็คือทำพิธีเจิมลายมือลงนะใช่ไหม
ค่ะ ลงนะแล้วก็
แล้วก็ทำพิธีต่างๆได้ไหม
ใช่ค่ะ
ทำพิธีอะไรบ้างครับ
มีลงนะหน้าทอง สักลายมือเสริมดวงสักยันต์
ครับ
แล้วก็เสริมเสน่ห์เมตตา ลงมนต์เสน่ห์นางควรค่ะ
ครับนางควร
นางควร
ครับเรียนที่ไหนมาถามหน่อย
เรียนกับแม่ครูหนึ่งเนตรทิพย์
อ๋อที่
ที่ราชบุรีค่ะ
สุพรรณ ราชบุรีแม่ครูหนึ่งนี่มันมีหลายที่นะที่สุพรรณก็มีนะอยู่บางปะมาแล้วก็อ๋อ
ค่ะ
ผมน่าจะรู้จักนะแล้วแล้วก็เรียนกับใครนะ
แล้วก็อาจารย์พ่อจิรัตน์ค่ะ
จิรัตน์อยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพค่ะ
เหรอเขามีสำนัก
ไม่ได้มีสำนักแต่เปิดสอนที่วัดเทพพลค่ะ
วัดเทพพลอ๋อมาเรียนที่วัดเทพพลนะ
ค่ะ
จากแม่ครูแม่หนึ่งอาจารย์เทพรัตน์แล้วก็มีพระพระมีเรียนของจากองค์ไหนบ้าง
พระยังไม่มีเรียนค่ะ
อ๋อยังไม่เรียนนะคือเรื่องของลงนะเอาก่อนเอาณหน้าทองก่อนณหน้าทองเวลาลงเนี่ยต้องใช้กับพระคาถาอะไร
อ่าของสายแม่ครูหนึ่งเนตรทิพย์เนี่ยค่ะ เขาจะประมาณ อ่าไทยใหญ่ ทางเหนือไทยใหญ่ค่ะ
อ่า
อ่าภาษาก็จะเป็นแบบทางเหนือ
ไหนไหนลองลองลองสวดให้หน่อย
ก็จะมีการเรียกธาตุก่อนค่ะ เรียกธาตุทั้งสี่ที่หน้า
อ่า ครับ
เรียกธาตุสามครั้งก็จะเป็นภาษาของทางเหนือ แม่ครูไม่ให้เผยแพร่ค่ะ
อ๋อ เอ่อเรียกท่าก็คือจะเป็นนามะนามะพะทะป่ะ
นมัพทะด้วยค่ะ แต่ว่า
อ๋ออ่านามพะทะมันก็ธาตุสี่อยู่แล้วไง
ค่ะ
อ่าแล้วไม่มีองค์การไม่มีขึ้นครูไม่มีบูชาครูใช่ไหมมาถึงก็ขึ้นธาตุแล้วก็ลงเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือ ครู อ่าน้ำหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ แม่ครูหนึ่งเนตรทิพย์
อ่าลงทองแล้วก็ลงทองเนี่ยจะลงที่ลงกี่แผ่น
อ่า หกแผ่นค่ะ
หกทำไมหกแผ่น
ที่ลิ้นหนึ่งแผ่นค่ะ
อ๋อลงห้าห้าห้าแผ่น
ห้าที่ห้าจุดที่หน้าผาก
ห้า
ที่แก้มสองแก้ม
อ๋อลงทั้งหมดแล้วก็ที่ลิ้นความหมายรู้ไหมความหมายคืออะไร
ที่จมูกที่ปาก ค่ะ แล้วก็ที่ลิ้น ก็หน้าผากก็คือจะเสริมด้านเมตตา
เมตตาอ่าอ่า
ค่ะ อ่า ที่จมูกก็คือ ความรัก
ความรัก
ความซื่อสัตย์
ครับ
อะค่ะ ที่แก้มก็คือหนุนดวง
หนุนดวง
ที่ปากก็คือเสริมทั้งหมดเสริมวาจา
เสริมทั้งหมด อ่า
ที่ลิ้นก็คือแบบคำพูดอะค่ะ
อ่าลิ้นเป็นเอกนะก็เรียกสาธิกาลิ้นทอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากลงเสร็จแล้วเราก็มีคาถาสวดอะไรสวดแล้วนี้ถามว่าการ บูชาขันครูเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง
ก็จะมีพานไว้ให้ค่ะมีพาน
ผ่านไว้ให้
มีพานไว้ให้ แล้วก็เตรียมอัดมา
เตรียมปัจจัย
ค่ะ
คนละเท่าไหร่
ก็ถ้าลงหน้าหน้าทองก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยสิบเก้าเราก็ไม่ได้มีวัตถุมงคลให้ใช่ไหม
ไม่ได้มีค่ะ
ไม่มีให้ก็มีแผ่นทองให้หกแผ่น
ค่ะ
แผ่นทองเราเขาต้องเตรียมมาเรื่องเราเตรียม
เราเตรียมไว้ให้หมดไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะ
แล้วก็ขันขันครูมีอะไรบ้างมีดอกไม้
มีดอกไม้แล้วก็มีของมงคลในขัน
ของมงคลดอกไม้ธูปเทียนนะ
ค่ะ
ดอกอะไรก็ได้แล้วแต่เราจัดใช่ไหมอ๋ออันนี้คือลงณหน้าทองครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะท่านชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณ์ในการชมในการดูณหน้าทองนี่มันมีตั้งแต่โบราณนะฮะเกจิอาจารย์ชื่อดังๆครับท่านก็ลงณหน้าทองแต่บางครั้งบางคราวก็เปิดเผยไม่ได้จากณหน้าทองแล้วเป็นอะไร
ค่ะ ก็เป็นลงมนต์เสน่ห์นางควรค่ะ
ลงตรงไหนลงตรงไหน
ลงที่ตัวค่ะ
ลงที่ตัว
ลงน้ำมัน
ลงแล้วมันลงข้างหลังลงหน้า
ลงข้างหลังค่ะ
ลงหลัง เสน่ห์นางควรนี่จากตำราอะไร
ก็แม่ครูค่ะ ทางเหนือไทยใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ ไทยใหญ่แล้วเสน่ห์นางควรนี่ มันคือความหมายอะไร
ก็เป็นมนต์เสน่ห์สายล่าง ดึงดูดเพศตรงข้าม
อ๋อ
แล้วก็เสริมครอบคลุมหมดทุกเรื่องค่ะ
ครับเสน่ห์นางควรนะ
ค่ะ
แล้วพระคาถานี่ ลงน้ำมันก็ได้ ลงหมึกก็ได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ เป็น เป็น เป็นตัวนางควร แล้วก็หมุนลงน้ำมันลงคาถาที่ตัว
ตัวนางควรเป็นไง
อ่า เป็นคล้ายประหลัดขิก แล้วก็มีตัว เป็นตัวผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง อ๋อ ครับก็นี่คือเรื่องราวของนางควรก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังได้สร้างประหลัดนางควร หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับประหลัดนางควรนะ <laughs> นางควรก็คือผมก็เคยสอบถามมาเขาบอกว่า ประหลัดก็คือพระศิวะ ตัวแทนของพระศิวะผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลนางควรก็คือมีนางควรนางแอ่นก็เป็นสัญลักษณ์ของพระแม่อุมาเรื่องของอำนาจเรื่องของเสน่ห์เรื่องของมหานิยม ครับก็หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดก็แนะนำเอาไม้กระปังหามาแกะเอาเขาฝ่ายมาแกะแล้วก็พวก ไม้ดำดงแล้วก็ยังมีหลวงพ่อยิดหลวงพ่อยิดก็พบน้อยวัดหนองจอกที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบแล้วก็มาหลวงพ่อนนท์หลวงพ่อนนท์นี่ก็มีคนแกะไม้ท่านลงนางควรนางควรนางแอ่นก็เป็นวิชาโบราณนะฮะครับก็ท่านชมแล้วก็ลองดูนะครับหลวงพ่อคงเนี่ยท่านก็ทำประหลัดนางควรปัจจุบันครับก็มีงาตัวหนึ่งนะฮะ แกะจากงาผมขอซื้อเขาเขาเอาตั้งห้าแสน นะสมัยที่หลวงพ่อคงยังไม่ละสังขาร ผมก็ มีความสนิทกับท่านหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดอยู่ที่จันทบุรีผมก็มีเก็บนางควรของท่านไว้น่าจะหลายๆตัวนะฮะจากนางควรแล้วไปอะไร
ก็เป็นสักยันต์ค่ะ
สักยันยันนี้สักเป็นแบบไหน
ก็เป็น อ่าห้าแถวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นลายต่างๆ
ยันห้า <coughs> ยันห้ายันห้าแถวมันมันคืออะไร
เป็นอักขระยันต์ ก็ปรับฮวงจุ้ย ค่ะ
ไม่ไม่เป็นตัวอักขระหรือตัวตัวขอมเป็นเราเราเราอ่านว่าอะไร
อักอักขระค่ะ อักขระขอม ก็ มัน เหมือน มันปรับฮวงจุ้ยอะค่ะ
มันไม่ใช่ยันห้าแถวเนี่ยจะเป็นนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะคือจะเป็นอักขระแล้วเอ่อ เอ่อจำได้ไหมว่าเป็นอักขระเขาอ่านว่าอะไร อ๋อใช่ใช่มันก็คือเป็นการที่เรียนมาเป็นอักขระคือบางเรื่องบางราวเนี่ยเป็นอักขระที่ว่าเป็นภาษา ภาษาที่อาจารย์เขาผสมผสานขึ้นมานะฮะครับแล้วก็ไม่ใช่ภาษาที่ว่าจะทั่วๆไปบางทีอักขระต่างๆเนี่ย มันจะเกิดจากนิมิตของครูบาอาจารย์มานะจากยันห้าแถวแล้วไปแหละ
ก็สักพวกนชาลิติค่ะอักขระตะเรียกทรัพย์อะไรเงี้ย
ณชาลิติก็คือ เรียกทรัพย์เป็นณชาลิติ
ค่ะ
<coughs> เป็นรูปอะไรมีไหมเป็นรูป
มีรูปก็มีค่ะแล้วก็มีเป็นถุงเงินถุงทองมีมีหมดอะค่ะ
อืม
ตามมีหนังสือให้เลือกอะไรเงี้ย
อ่ามีถุงเงินถุงทองเอาเอาที่จำได้แล้วมีอะไรกัน
ค่ะ ก็อาสาลิกา
สาริกา อ่ามีถุงเงินถุงทองสาริกา
ค่ะ
อ่าแล้วก็นางฝักมีไหม
มีค่ะ
แล้วก็อะไรนะอ่าผมก็จำผมก็ไม่ค่อยรู้นะพวกสายเสน่ห์เนี่ยนะจากสักเนี่ยเราอ่าเรามาถามถึงเรื่อง หมึกที่สักเนี่ยใช้หมึกอะไร
หมึกอ่าจะมียี่ห้อของอเมริกาค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ผสมค่ะ
อ๋อเป็นหมึกโดดๆนะ
จะ สำเร็จมาเลยค่ะ
ครับก็สำเร็จในนี้ก็ใช้หมึกสำเร็จถ้าโบราณเนี่ยเขาจะมีส่วนผสม ของหมึกนะจากนำพวก น้ำมัน จากครูบาอาจารย์ต่างๆน้ำมันเก้ากลิ่นน้ำมันสามกลิ่นแล้วก็น้ำมันที่สกัดจากพวกเกสรหรือน้ำมันจากครูบาอาจารย์มาผสมกับหมึกนะครับแล้วก็สักลงไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นตำราโบราณจากว่านมหาเสน่ห์ครับจะมีเสน่ห์จันเขียวจันขาวเสน่ห์ว่านพญาดอกทองสาวหลงเนี่ยจะผสมลงไปนะฮะนี่คือตามหลักนะฮะเขาเขาอาจจะผสมมาแล้วนะนี่ คุณสุภาวดีก็เลยนำมาสักตรงนี้นะครับสักแล้ว ต้องปฏิบัติแบบไหน
ก็ทางเราไม่ได้ให้เคร่งครัดให้นับถือครูบาอาจารย์แล้วก็กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ
ให้ให้ให้อยู่ในศีลห้าศีลแปดศีลสิบ
ค่ะให้อยู่ในศีลห้าพอ
ศีลห้าพอนะศีลศีลแปดไปไม่ถึง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
พอขับรถไปแล้วน้ำมันหมดนะ ศีลห้านะจากสักเสร็จแล้ว มีไหมที่ทำพิธีหนักๆเลยเนี่ยทำพิธีแบบว่าให้นอนทำพิธีแล้วก็ทำเอาผ้าคลุมอะไรพวกนี้มีไหมมีไหม
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะแล้วก็อาบน้ำมนต์มีไหม
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะ
ค่ะ
ครับก็คือขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็ลองไปสอบถามดูนะครับคุณสุภาวดีตากล้องอยู่สำนักบ้านมหาทรัพย์นะ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเบอร์โทรศัพท์จดไว้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สาม สองโทรไปสอบถามโทรไปจองคิวเพราะต้องจองคิวนะเพราะคุณสุภาวดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าแม่สายมูเบอร์ต้นๆนะฮะครับก็จะมีเจ้าแม่สายมูฝั่งลาวฝั่งไทยอันนี้ก็คือเจ้าแม่สายมูฝั่งลาวไอ้ฝั่งไทยอยู่ที่ภาคใต้นะฮะแต่นี่ถามว่าปฏิบัติอย่างเงี้ย เราเป็นครูบาอาจารย์เราเปิดสำนักเนี่ยเราต้องสวดมนต์ไหม
สวดมนต์ค่ะ
สวดมนต์ตอนไหน
เช้าเย็นค่ะสวดมนต์แล้วก็ พอ อ่าลูกลูกศิษย์มาทำกับเราเรียบร้อยเราก็จะไปทำบุญ
อืมเอา
เงินบางส่วนแบ่งทำบุญทุกครั้งค่ะ
อ๋อเงินเขาเรียกขันครู
ค่ะ
ครับบางท่านไม่ต้องตกใจนะขันครูคือการ บูชาเทพบูชาเทวดาบูชาครูบาอาจารย์ครับบางส่วนก็ต้องแบ่งไปทำบุญนะฮะครับทุกอย่างมันมีค่าค่าใช้จ่ายหมดเลยนะฮะท่านพร้อมท่านก็ไปไม่พร้อมก็ไม่มีปัญหานะเจ้าแม่สายมูตัวนี้ก็จะมีหลายคนอย่างของอาจารย์จอมฝันที่ประเทศลาวเวียงจันทร์นั่นก็ลูกค้าแขกเยอะแยะมากมายจะมาเมืองไทยทีก็มีปัญหาเยอะเพราะว่า ลูกค้าจองคิวไว้เยอะแล้วก็มาอาจารย์พิมพ์พิมพ์นิยมอ่านี่ก็ นางแบบนางงามแล้วก็กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่นะที่มหาวิทยาลัยกรุงธนบุรีกรุงเทพอันนี้ก็เป็นเจ้าแม่สายสายหมู่ก็จะมีงานต่างๆเยอะนะฮะก็ไปรับ ไปงานไปนั่งเจิมหน้านะฮะเจิมหน้าเจิมหน้าเศรษฐีเปิดทรัพย์เปิด สิ่งที่ดีๆครับคุณสุภาวดีก็เคยไปเปิดขุมทรัพย์ที่วัดสารสารนาถเราจะให้ดูบรรยากาศเราจะเห็นภาพที่วัดสารนาถก็มีคนมาเข้าแถวเข้าเข้าเข้าคิวอันนั้น เจิมเจิมอะไร
เจิมลงณสุวรรณหัตถาแบมือได้เงินค่ะเป็นยันสุวรรณหัตถาแบมือได้เงินของหลวง
สุวรรณคาถาคืออะไร
เป็นยันนะคะ
ไม่ใช่ชื่อคาถานี่อะไร
อ่าเป็น ยันเป็นคาถาของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา
อ๋อวัดหลวงปู่ทองวัดราชโยธาสุวรรณคาถา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแหมภาษานี้ผมก็ไม่ไปไม่ถึงเลยเนี่ยหลวงพ่อทองท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่ง วัดราชโยธานะฮะ
ค่ะ
ครับสุวรรณคาถาลงแล้วลงได้เดียวนะลองท่องหน่อยสุวรรณคาถาไง
อ่า นะโมสามจบก่อนแล้วก็มือขวาเราจะเป็นยัน
ครับ
ยันยัน
ยันเลย
มือตื่นเต้น
อ๋อมือมือขวาก็เลยลงยันของหลวงปู่ทองหรือ
อ่า สองสองมือเลยค่ะสองยันค่ะ
อ๋อหลวงพ่อทองสุวรรณคาถาแล้วก็ท่องเนี่ยบริกรรมคาถาอะไรตอนที่เราลงเนี่ย นึกนึกได้ไหม เอ่อไม่เป็นไรนึกนึกไม่ได้นะฮะครับนี่คือเรื่องราวของ
คือตื่นเต้น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือต้องต้องนั่นอยู่แล้วบางทีมาถึงเหมือนผมเนี่ยผมมาทำรายการ บางครั้งผมก็จำไม่ได้นะบางทีก็จำไม่ได้แต่พอไม่นั่นก็จำได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคือลงนะ ด้วยสีผึ้งเดี๋ยวจะให้สีดูสีผึ้งนะผมก็มอบไปให้นะสีผึ้งอันนี้เหมือนกัน สีผึ้งร้อยปีร้อยพระเกจิอาจารย์แล้วก็หมื่นพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็จะมีรวมสีผึ้งจากครูบาอาจารย์ต่างๆนะฮะครับจะเป็นลูกสุขวัดปากคลองมะขามเท่าจะหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงเอี่ยมวัดหนังหรือจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หรือจะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อกันเนี่ยก็รวมอยู่แล้วมาผสมกับการกวนสีผึ้งสมัยก่อนใช้รังผึ้งฝางตะวันนะแล้วก็เกสรดอกไม้แล้วก็ทำพิธีข้างในก็ยังมีฝังของนะฮะฝังของที่เป็นมงคลนะจะเป็น กะลาปังหาแดงจะเป็นสาลิกานะจะเป็นเสือจะเป็นเบี้ยนะฮะคืออยู่ครบหมดนะที่พึ่งนี่ได้ประกอบพิธีมาหลายวาระ ก็จะมีหลวงปู่ศิลา ได้อธิษฐานจิตมาน่าจะนานแล้วนะสมัยที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะแล้วก็เกจิอาจารย์ดังๆเรายกมาอย่างสมเด็จธงชัยอย่างเงี้ยสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีท่านก็อธิษฐานจิตให้นะฮะแล้วก็ หลวงมหาตุ่มวัดศรีวิชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัด มหาสารคามก็มีเกจิอาจารย์เยอะนะผมก็มอบไปให้ อาจารย์สุภาวดีเพื่อให้ ไปลงณนะหรือว่าเจิมหน้าด้วยแกนมหาสังนี่ฮะนี่นี่แกนแบบนี้นะเอาถือว่านี่คือแกนมหาสังนะฮะแกนมหาสังก็เป็นใจกลางของจักรวาลที่เอาสัง มหาสังตัวใหญ่เอามาเอาเอาเฉพาะแกนเนี่ยราคาก็พอสมควรนะครับก็ท่านที่จะลงณนะฮะลงเจิมหน้าผากด้วยพระคาถาด้วย เรียกว่ามหานิยมมหาโชคมหาลาภเปิดขุมทรัพย์รับโชครับทรัพย์หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีท่านที่โดนเข้าโดนของโดนคุณโดนไสมันก็จะมาลายหายสิ้นนะนี่คือความเชื่อของแต่ละคนนะฮะครับตอนนี้มาถึง ลงนะ ด้วยสีผึ้งเสร็จแล้ว ไม่ได้มีอาบน้ำมนต์นะไม่
ไม่ได้มีค่ะ
ไม่ไม่มีล้างใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีล้างนะแล้วเวลาเราไหว้ครูเนี่ยเคยไหว้ครูยัง
เคยไหว้แล้วค่ะ
ต้องเชิญครูยังไงไหนลองอธิบายก่อน
อ่า ทางนี้จะให้พราหมณ์จัดการหมดเลยค่ะ
อ้าวแล้วเราเป็นคน เป็นเจ้าพิธีเราจะต้องกล่าวอะไรเชิญครูหรือว่าเอารูปครูบาอาจารย์มาตั้งเอาวัตถุมงคลมาตั้งเอาเป็นพวกฤาษีมีไหม
เอามาตั้งค่ะ
มาตั้งพระพุทธมี
ค่ะ
นะแล้วก็พวกเทพอ่ะมีเทพอะไรบ้าง
มีเทพมีพระศิวะมีแม่อุมา มีแม่ลักษมี
อ๋อครับก็มาตั้ง
ค่ะ
ไหว้ครู
พระพิฆเนศ
จัดที่ไหนฮะ
ที่ชุมพรค่ะ
คนเยอะไหม
ก็ปีที่แล้วก็ พายุเข้า
เยอะเลย อ๋อ
ก็ลูกศิษย์ก็มากันไม่ได้เยอะแล้วก็ตามมาทยอยให้ครอบเศียรให้ทีหลัง
อ๋อ อ๋ออ๋อครอบเศียรครอบเศียรเรารับเรารับ รับขันมาจากใคร
อ่าแม่คุณหนึ่งค่ะ
อ๋อที่บอกว่าแม่คนหนึ่งนี่เศียรเศียรที่ครอบเป็นเศียรอะไร
เศียรของพระลักษณ์ค่ะ
อ๋อเศียรของพระลักษณ์นะ
ที่จะที่จะครอบให้ทุกคน
อ๋อเศียรของพระลักษณ์นะ
ค่ะ
ครับก็เรียนเชิญทุกท่านท่านที่จะไปหา คุณสุภาวดีตะก้องเนี่ยที่สำนักบ้านมหาทรัพย์นี่นะอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีนะฮะศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สาม สอง ก็โทรศัพท์ไปบอกก่อนนะแล้วจะไปยังไงจะทำอะไรนะก็จะมีลงหน้าหน้าทอง
ค่ะ
จะมีเจิมเจิมหน้านะแล้วจะมีสักนะสัก เขาเรียกอะไรนะนางควร นางควรนางแอ่นคืออันเดียวกันนะครับแล้วก็จะทำพิธี รดน้ำมนต์ก็ยังนะ
ค่ะ
ก็
ยังยังไม่เปิดค่ะ
ยังไม่เปิดนะแต่เรียนมาแล้วนะ
ค่ะมีมีบ้างมีศึกษามาบ้าง
รดน้ำมนต์เนี่ยก็คือเป็นความเชื่อคนเราเนี่ย บางทีเนี่ยเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเรามีปัญหามีอาการเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ค่ะ
เดินไปทางสามแพร่งเดินไปกลางค่ำกลางคืนมีเสียงแล้วไปทักอาจจะโดนลมเพลลมพัดอาจจะโดนการกระทำย่ำยีของมนุษย์และเทวดาที่ไม่ปรารถนาดี
ค่ะ
การรดน้ำมนต์เนี่ยมันก็ต้องล้าง สิ่งที่ไม่ดีล้างเสนียดจังไรให้มาลายหายสิ้นแต่นี้น้ำมนต์เนี่ยอาจารย์จิ๊บมันก็อาจารย์สุภาวดีก็เกียมน้ำมนต์ไว้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำมนต์จากวัดต่างๆวัดโสธรหลวงพ่อทวดวัดพุทธิชินราชอย่างที่ชุมพรก็จะมีของวัดหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อน หลวงพ่อ มุมวนาศักดิ์นะหลวงพ่อจรวัดดอนลวกนะหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยที่เกจิต่างๆก็ คุณสุภาวดีก็จะมาเกี่ยมในโอ่งน้ำมนต์นี่ก็เอาโอ่งน้ำมนต์ของวัดสารนาถของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมที่เอาไปใส่ผสมแล้วก็จะมาตักเอามาผสมกับอีกอันที่จะอาบรดน้ำมนต์ก็เชิญทุกท่าน ไปรดน้ำมนต์ได้เลยคนไหนคิดว่ามันไม่ดีนะเขาเรียกเพชรกลับ น้ำมนต์เพชรกลับนะร้ายกลับกลายเป็นดีก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับก็คาถารดน้ำมนต์นี่ก็ ก็เหมือนกันนะใช่ไหม มีไหมคาถารดน้ำมนต์ที่ว่าสวดคาถาก็คือ บริกรรมก็ใช้คาถาที่เจิมหน้าใช่ไหม
ค่ะ
เออคาถาเจิมหน้านะก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะอยากไปลงหน้าหน้าทองไม่ต้องเตรียมอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องเตรียมอะไรค่ะ
เอ่อเตรียมสตังค์อย่างเดียว
ค่ะ
ค่าขันครู ต้องบอกตรงนี้ครับทุกอย่างเนี่ยมันจะมีครูบาอาจารย์นะครูเทพครูพระครูพักรักจำครูฆราวาสทุกคนต้องมีครูบาอาจารย์ที่จะประกอบพิธีให้ได้ไม่งั้นมันจะเข้าตัวนะแล้วก็ด้วยสีผึ้ง <coughs> ของผมนี่นะมอบไปให้นะเป็นสีผึ้งที่ไม่มีขาย ไม่มีขายนะต้องเรียนตรงนี้นะไม่มีขายนะครับเพราะว่าผมเก็บรักษามาก็จากพระเกจิอาจารย์ท่านเลยละสังขารไปร้อยกว่าปี แล้วก็ได้มาตกทอดผมก็มาจำหน่ายแจกแจก ไม่ไม่จำหน่ายนะแจกแจกให้กับ เจ้าแม่เจ้าพ่อที่ว่ามาในสายนี้ที่มีความเชื่อและทุกคนก็ไปลงอย่างอาจารย์จอมฝันเนี่ย ใหม่ๆก็ไม่มีคนที่เวียงจันทร์มหานครเวียงจันทร์ ผมก็เชิญมาที่พระธาตุพนมมาเจิมหน้าผมก็มอบเสียพึ่งตอนนี้คน ปลีกตัวไม่ได้เลยต้องมีลูกน้องเก้าคนนะฮะครับนี่คือเจ้าแม่สายหมู่ ทุกวันนี้มันเป็นยุคแปดเธอรู้ไหมยุคแปดคืออะไรไอ้ยุคเก้า ยุคเก้าคือเป็นยุคที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ นะฮะครับทุกคนต้องเข้ามาหาพวกสำนักที่เจ้าแม่สายหมู่นะฮะครับผู้หญิงเนี่ย เรียกว่าเป็นมหาเทพใน ภารตะหรือว่าในเทวสวรรค์ก็ยังมีผู้หญิงที่เป็นใหญ่อยู่นะฮะคือทั้งหมดปัจจุบันก็ผู้หญิงเป็นใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้น ไปครับที่สำนักบ้านมหาทรัพย์ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สาม สองโทรศัพท์ไปสอบถามนะไปหากับอาจารย์สุภาวดีท่านจะทำอะไรก็แนะนำหน่อยจะต้องไปไปถึงแล้วต้องทำอะไรบ้าง
ก็
อืม
จะให้จองคิวทักจองคิวล่วงหน้าหรือโทรก็ได้จองคิวล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ
อืมเพราะว่าเราไม่ได้เตรียม
อ่าเปิด อ่าจะมีจะมีคิวอยู่ตลอดค่ะเราได้ไม่ต้องมารอ
อืม อ๋อ
ค่ะ
คือ เราก็รู้ว่าเขามาทำอะไรเราจะได้เตรียมถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะจะได้เตรียมของเตรียม
เออเออ
ทองเตรียมอะไรด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับท้ายท้ายรายการนะทั้งหมดนี่คือความเชื่อขอท่านเชื่อและศรัทธาปาฏิหาริย์มีแน่นอนอ้าวท้ายรายการมีอะไรที่จะฝากกับท่านที่ชมรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศเชิญครับ
ก็ทางสำนักนะคะมีการ ลงณสุวรรณหัตถาแบมือได้เงินให้เจิมหน้าให้ฟรีกับคนที่เข้ามาที่สำนักค่ะ แล้วก็จะต่อจากนี้ก็จะมีการรดน้ำมนต์ให้ฟรีด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำนักบ้านมหาทรัพย์จังหวัดชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เก้า สองเก้าสามสอง ค่ะ
ครับก็นี่คือการ รดน้ำมนต์นี่ต้อง คนที่มาต้องต้องต้องเตรียมผ้ามาผัดนะ
ค่ะ เตรียมผ้ามาด้วยนะคะ
ครับต้องเตรียมผ้ามาผัดนะเพราะว่ารดทั้งชุดนั้นคงไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็อันนี้คือเรื่องราวของเจ้าแม่สายมู ปักใต้ประตูสู่ปักใต้คือจังหวัดชุมพรนะฮะ ครับก็ที่เวียงจันทร์ก็อาจารย์จอมฝันอยู่ที่มหานครเวียงจันทร์แล้วก็อาจารย์พิมพ์พิมพ์นิยม ครับก็ท่านก็คงเห็นในสื่อต่างๆใน TikTok ในโซเชียลต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะท้ายรายการก็ต้องกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลและโลกโดยบันดาลให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานาประการจะคิดจะทำอะไรขอทุกท่านสมความปรารถนาอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีตลอดกาลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ